อันนี้จะเป็น 50 ลิตรของ BERALA นะครับปั๊มลมนะฮะซึ่งตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แบบใหม่นะครับมอเตอร์แบบใหม่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีสูบการพลังงานแยกกันนะครับก็คือ1มอเตอร์จะมีอยู่2สูบนะครับผมนี่นะครับ50 ลิตรก็จะได้2มอเตอร์รวมแล้วก็จะเป็น4สูบนะครับถ้าเป็นมอเตอร์แบบเก่านะครับมันจะเป็นสูบเดียวนะครับนี่นะฮะ มีกองมาอันเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องนะครับผมก็เริ่มจากข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับลมซ้ายขวานะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกจวัดลมนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ต่อสายลมนะครับมี copper ประกอบให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล่องตัวตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับดึงขึ้นดึงลงนะครับเราดึงขึ้นเพื่อเปิดเครื่องนะครับผม นี่นะครับอันนี้จะเป็นกล่อง capacitor นะครับตัวจ่ายไฟนะฮะ ด้านใต้นะครับก็ตัวนี้ก็จะมีล้อมาให้2ล้อนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นลูกยางรองนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เดนน้ำนะครับหลังการใช้งานนะครับเราเพียงแค่เอามือหมุน ก็จะมีน้ำออกมานะครับหลังการใช้งาน น้ำมันก็จะเกิดจากลมนะครับ นี่นะครับรอบๆตัวเครื่อง ตัวนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่1นาทีนะครับก็ปั๊มลมได้เต็มถังเลยนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นมอเตอร์เก่านะมันจะใช้เวลาประมาณ2นาทีนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ฟังเสียงดูนะครับ จริงๆมันจะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปกดเลยนะครับอันนี้เพียงแค่ผมแค่ test ให้ดูนะครับผม